มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด่นมากๆเลยนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ทางช่องได้เลขเด็ดหวยฟ้าลิขิตค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เลขเด็ดฟ้าลิขิตนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆ เลยนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวแรกนะคะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวย รวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ